อย่างกรรมที่เราทำมาเราไม่รู้ว่าทำกรรมอะไรมาบ้างอันนี้ว่าเราจะมาถอดถอน อธิษฐานถอดถอนเนี่ยได้ไหมครับ
จริงๆมันก็ได้แต่ความเป็นจริงเนี่ย นะโยมถามว่าไม่รู้กรรมทำอะไรมาบ้าง ไม่ยากหรอกจ้ะ ดูกรรมในปัจจุบันนี่แหละมันส่งผลมาจากอดีต เข้าใจหรือเปล่า ถ้าปัจจุบันเนี่ย มันยังมีวิบากกรรมทำให้เราเดือดร้อนใจ มีความคับแค้นใจไอ้ความคับแค้นใจคือยังมีโทสะอาฆาตพยาบาทนะ คำว่าเดือดร้อนใจนี่ ถ้าเพราะเหตุจากเรานั้นไปละเมิดในศีลทั้งนั้น นะจึงทำให้วิบากแห่งกรรมเกิดขึ้น เพราะเราไม่ได้อุดช่อง นะ หรือแก้ไข นั้นวิบากกรรมในปัจจุบันนี้จึงส่งผลมาจากอดีตทั้งนั้น เข้าใจหรือเปล่าจ๊ะนั้นแกการจะแก้ไขนี้อดีตแก้ไขได้หรือเปล่าเปลี่ยนแปลงได้หรือไม่
ไม่ได้ ไม่ได้
เพียงแค่ได้รู้ แล้วทำความรู้นั้น จะได้เข้าใจว่าผลแห่งกรรมในปัจจุบันนี้มาอย่างไง เมื่อเรารู้โออดีตมันเป็นอย่างนี้มันจึงส่งผลเพราะอดีตมันทำเหตุมา ผลมันในปัจจุบันจึงต้องรองรับ จากเหตุนั้นเข้าใจหรือเปล่าจ๊ะเขาจึงบอกว่าใครทำเหตุอันใดไว้ แต่ทำเหตุไว้ดีผลก็ย่อมดีทำเหตุไว้ไม่ดีผลก็ย่อมไม่ดีเป็นอย่างนั้น จึงได้เห็นว่าในปัจจุบันนี้มันจึงตามมาให้ผล นะนี่ก็เรียกว่ามีกรรมเป็นของตนไหม ฮะ
มีครับ
คนอื่นเขาไปทำความทุกข์หรือทำกรรมอันใดไว้นี่เราจะเดือดร้อนแทนเขาหรือเปล่า
ไม่
ใครทำอันใดไว้ต้องได้รับผลอย่างนั้นใช่หรือไม่
ใช่ครับ
นี่จึงได้บอกว่าถ้าโยมถามว่าเราจะรู้ได้อย่างไรจะแก้ไขอย่างไรนะให้ดูกรรมในปัจจุบัน แต่นั่นมันคือผลจากในอดีตที่เราทำเหตุมาแล้วเนี่ย นะมันจึงมาให้ผลมาเสวย ในปัจจุบันนี้ ถึงการจะไปแก้ไขอดีตนั้น นะมันเป็นสิ่งที่ทำไม่ได้เพราะอดีตนั้นมันได้ล่วงไปแล้วไปแก้ไขอะไรไม่ได้ประวัติศาสตร์ก็แก้ไม่ได้ เข้าใจหรือเปล่าจ๊ะ ที่จะทำได้รู้ได้คือปัจจุบัน คือแก้ไขปัจจุบันเสีย นั้นคำว่ากรรมปัจจุบันนี้จึงสามารถกำหนดอนาคตได้ใช่หรือไม่
ครับ
เขาจึงบอกว่าโยมจะเกิดตายมาแล้วเป็นกษัตริย์ นะ เป็นเจ้าหญิงเจ้าเมืองอะไรทั้งหลายทั้งปวงเป็นมหาจักรพรรดิอะไรก็ตามนะก็ยังสู้ นะบุญในตอนนี้ยังไม่ได้ เพราะสิ่งเหล่านั้นผ่านมาแล้ว เป็นอดีตไปแล้ว แก้ไขอะไรไม่ได้ สิ่งที่ทำได้นี่คือปัจจุบันนี้ ที่โยมจะกำหนดได้แก้ไขได้ แล้วยังมีลมหายใจ ยังมีกายสังขารอยู่ ตราบใดยังมีลมหายใจมีกายสังขาร ทุกอย่างยังแก้ได้ไหมจ๊ะ
ได้
ยังเริ่มได้หรือไม่
ได้
ถูกต้องฉันจึงบอกว่า ปัจจุบันนี้แหละ นะจึงเป็น บุญ นะมหาศาล ในขณะนี้ อดีตที่โยมเป็นมาไม่ว่าจะเป็นอะไร นะไม่สำคัญเลย หรือเรียกว่าไม่มีประโยชน์เลยด้วยซ้ำ สู้ในปัจจุบันภพนี้ไม่ได้ และยิ่งปัจจุบันภพนี้โยมทำอะไรอยู่อีก โยมได้มาเจริญศีลมาเจริญสมาธิมาภาวนาอบรมจิตเจริญวิปัสสนาญาณกรรมฐาน นี่ยังไม่ต้องถามหาอะไรอีกว่าบุญกุศลอำนาจมหาศาลเป็นอย่างไรเข้าใจหรือเปล่า นั้นถ้าอยากจะถามเรื่องการแก้กรรมในอดีตไม่ต้องไปถามหามันดูผลในปัจจุบัน ใครดูในปัจจุบันบ้างก็จะรู้ในอดีต และเห็นอนาคต ไอ้กรรมปัจจุบันคืออะไรกรรมที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์นี่แหละเป็นภพภูมิใจกลาง เข้าใจหรือเปล่า เป็นภพภูมิใจกลางระหว่างอะไร ระหว่างนรกกับสวรรค์ นรกสวรรค์เป็นอย่างไร แสดงว่าในภพภูมิใจกลางอยู่ระหว่างนรกกับสวรรค์ หมายถึงว่าเราเนี่ย สามารถจะไปในอบายภูมิสัตว์นรกได้หรือไม่ ไปเป็นเทวดาได้หรือเปล่า
ได้
อยู่ระหว่างกลาง แล้วระหว่างกลางภพภูมินี้ยังมีภพภูมิที่สูงขึ้นไปอีกไหม
มี
คืออะไร คือภพภูมิของพระนิพพาน คืออริยบุคคล นี่ หรือเหมือนทางสามแพร่ง ที่เราจะเลือกเดินไป นั้นการที่จะแก้ไขในกรรมนี้ในอดีตแก้ไขไม่ได้แล้ว สิ่งที่จะรู้ได้คือ รู้ในกรรมปัจจุบัน เหมือนที่โยมกระทำอยู่นี่แหละเขาเรียกว่า ทำกรรมดีในปัจจุบัน บางคนก็รู้อดีตว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้บ้างอดีตเราสามารถรู้ได้ แต่ยึดมั่นไม่ได้ เพราะเมื่อยึดมั่นเป็นยังไงจ๊ะทุกข์ไหมจ๊ะ หลงไหมจ๊ะ เมื่อยังถามว่าถ้าโยมยังไปยึดมั่นถือมั่นเมื่อวานอยู่วันนี้ทำอะไรได้หรือเปล่า ถ้าเมื่อวานโยมยังเสียใจอยู่ ปัจจุบันโยมก็ยังยึดมั่นถือมั่นอารมณ์นั้นอยู่ ความเสียใจนั้นจะหมดไปหรือเปล่า แสดงว่าอดีตนั้นยังอยู่ไหม และปัจจุบันนั้นเรารู้ไหม ปัจจุบันจะรู้ได้อย่างไรเมื่อยังหลงอยู่ในอดีตอยู่ เมื่อยังหลงในอดีตอยู่ปัจจุบันเราจึงทำอะไรไม่ได้ เมื่อปัจจุบันทำอะไรไม่ได้อนาคตจะแก้ไขมันได้หรือเปล่า ยิ่งไม่ต้องไปถามหา ดังนั้นเขาจึงให้วางสิ่งที่เป็นอดีตที่ผ่านมาแล้วนั่นเอง อารมณ์เหล่าใดก็ตามที่มันผ่านมาแล้ว นะ จะเป็นหนึ่งวันหรือขณะที่ผ่านมาของอารมณ์ใดก็ตาม นะก็ต้องวางเสียทั้งหมด นี่หัวใจของกรรมฐานคืออะไรเขาให้เพียรละอารมณ์ อารมณ์เหล่านี้แลที่มันทำให้เกิดอุปาทานในฐานะเกิดภพเกิดชาติเกิดเวรเกิดพยาบาท ที่มันซับซ้อนเกิดตายวนว่ายตายเกิดอย่างนี้แสดงว่าจิตเราเกิดตายอยู่ทุกขณะ ภพ ชาติมันเกิดภพทุกขณะนั่นเองจึงบอกว่านะภพชาตินี้เนี่ย มันยาวนานมาก นะ ดังนั้นถ้าใครอยากรู้ภพรู้ชาติให้กำหนดในปัจจุบันของจิตนี้ลงไป นะภพคือการเกิดชาติคือการเสวยภพแห่งอารมณ์ ดังนั้นเมื่อเรานั้น นะเท่าทันในภพได้ ความคิดทำให้เกิดภพได้ไหมจ๊ะ ความคิดเนี่ยถ้าคิดดีเป็นยังไง ภพนั้นดีไหมจ๊ะก็ไปเสวยดีถ้าตายไปตอนนั้น ถ้าคิดชั่วอยู่ตายไปตอนนั้นเป็นยังไง เสวยภพเป็นยังไง ทุกขติภูมิเกิดไหมจ๊ะ นั่นคืออยู่ตรงนั้น แต่ถ้าเราดู ในปัจจุบันแห่งภพนี้เราทำกรรมดี และทรงอารมณ์ไว้จิตนั้นมันเป็นกุศล เมื่อเป็นกุศลแล้วก็ละอกุศลเมื่อเราละอกุศลเสร็จแล้วจิตไม่เป็นอกุศลแล้ว นะ จิตมันว่างในอกุศลในความอาฆาตพยาบาทนั้น ในความว่างในอารมณ์ตรงนั้น นั่นแหละเขาจะตัด นะ กรรมเสียได้ตรงนั้น เห็นไหมจ๊ะว่ามันสามารถตัดกรรมได้ตรงนั้น เมื่อเราไม่ไปยึด นะไม่ไปปรุงแต่งแห่งภพชาติภพชาติจึงถูกดับลงไป เมื่อไม่มีภพชาติให้เกิด แต่จิตต้องมีความที่ตั้งมั่นปรารถนา ใช่หรือเปล่าเช่นเมื่อเราปรารถนาไม่อยากเกิดปรารถนาพระนิพพานเป็นที่หมายที่ตั้ง จิตก็จะไปเสวยอารมณ์นั้น แต่ถ้าจิตที่ว่างโดยไม่ตั้งความปรารถนาจงจำไว้ว่าการประพฤติปฏิบัติธรรมโดยที่ไม่มีความตั้งมั่นปรารถนาสิ่งการใดเนี่ย มันไม่มีหลัก บางคนปฏิบัติไปเนี่ย ปฏิบัติไปเพื่ออยากรู้อยากลอง เมื่อถึงรู้ความรู้อยากลองแล้ว นะ แต่มันยังไม่ถึงที่สุดแห่งทางเดินแห่งมรรคแค่อยากรู้อยากลองเช่น อยากรู้อยากลองในศาสนานี้เขาเป็นยังไงอยากรู้อยากลองศาสนานี้เขาสอนอย่างไร แต่เหมือนอุปมาที่เขาเรียกว่าชายสามบท รอบรู้ในพระไตรปิฎกรอบรู้ในพระคัมภีร์ แต่ ไม่มีศรัทธาเลย ในสิ่งที่ได้ประพฤติปฏิบัติ หรือได้เข้าไปศึกษา แต่ในตัวศรัทธานี่แหละตัวเป็นตัวนำให้เขาถึงการทำความดีหรือการสร้างบารมี ดังนั้นแล้วเนี่ย เมื่อโยมประพฤติปฏิบัติในทางเดินแห่งมรรคโยมต้องมีจุดมุ่งหมายปลายทาง ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วการที่โยมประพฤติปฏิบัติแล้วเนี่ย มันจะไม่ไปถึงไหนเพราะอะไร ไอ้ความโลภความโกรธความหลงนี่แหละ นะมันจะวนเวียนอยู่อย่างนี้ แต่ถ้าโยมปรารถนาพระนิพพานปรารถนาความไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายความเป็นอมตะของจิต มันจะมีความฮึกเหิม นะ มีความทะยานอยากไอ้ความทะยานอยากอย่างนี้ไม่เรียกว่ากิเลส แต่เป็นการความอยากเหล่านี้เป็นไปเพื่อการประกอบกิจให้เกิดความเพียรให้เข้าถึงบารมี นะที่เป็นกุศลแต่ความอยากที่ว่าอยากเห็นความว่าเป็นทำให้เกิดกิเลสคือความอยากได้อยากมีอยู่ในความโลภในความโกรธในความหลงความยึดมั่นถือมั่นแต่ความอยากเราใดที่นำไปสู่ความเพียรประกอบความเพียรเพื่อ ละความอยาก ความยึดมั่นถือมั่นเหล่านี้ไม่เรียกว่าเป็นอุปกิเลส เข้าใจหรือเปล่าจ๊ะ ฉะนั้นโยมต้องมั่นความปรารถนา อย่างที่ฉันบอกให้ทรงอารมณ์อย่างที่บอก แต่ก่อนนอนทำอย่างไร เมื่อจิตมันวางทุกสิ่งทุกอย่างตัดสัญญาได้แล้วความยึดมั่นถือมั่นในกายเห็นโทษเห็นภัยในวัฏฏะแล้วเนี่ย มันไม่มีความปรารถนาในกายอยากจะเกิดอยากจะเสวยภพเสวยชาตินี่วิมานใดก็ไม่ปรารถนาเป็นเทพเทวดาก็ไม่ปรารถนาเพราะเมื่อมันหมดบุญหมดวาสนาบารมีการเสวยทิพย์แล้วก็ต้องกลับมาเกิดเป็นภพภูมิแห่งมนุษย์บ้างแห่งสัตว์บ้างอย่างนี้ ไม่จบสิ้น นะเมื่อเราไม่ปรารถนานี้ก็มีหนทางเดียวที่จะไปได้ที่จะเป็นอมตะ ดังนั้นการประพฤติปฏิบัติในทางเดินแห่งมรรคนี้ ความวิเศษคืออะไรความวิเศษคือความเป็นอมตะแห่งธรรม คือไม่เกิด คำว่าไม่เกิดคือไม่ต้องมาเกิด พอเมื่อมีการเกิดความแก่ก็ไม่มี ความเจ็บก็ไม่มีความชราก็ไม่มีไม่มีความพัดพราก เขาจึงบอกว่าพระนิพพานเนี่ยอยู่ที่เดียวกันไหมถ้าไม่พัดพราก
เดียวกัน ที่เดิม
ถ้าคนจะปฏิพานเนี่ยสภาวะต้องเหมือนกันไหม
เหมือนกัน
ต้องตัดสังโยชน์เหมือนกันหมด แต่วิธีทางที่เดินไปเนี่ยเหมือนกันไหมก็เหมือนกันแต่วิธีทำอาจจะไม่เหมือนกัน นะเช่นว่าการวางจิตนี้ วางอย่างไรบางคนพุทโธบางคนธัมโมบางคนสังโฆบางคนพุทธังสรณังคัจฉามิบางคนยุบหนอพองหนอบางคนดูลมอานาปานสติเป็นอารมณ์ ไม่เหมือนกันแต่ถามว่า มันคือการเจริญสติเหมือนกันไหม มันเป็นการเจริญสมถะเหมือนกันไหมอาศัยอุบายเหล่านี้ให้เกิดความสงบเหมือนกันไหมนี่ชื่อว่า อารมณ์แห่งกรรมฐานทั้งนั้นไม่ได้บอกว่าอุ้ยนี่เจ้าเป็นสายพุทโธอันนี้เจ้าสัมมาหลังนี่โอ้มันคนละสายกัน ถ้าเป็นอย่างนั้นอาจารย์แบบนี้ก็เรียกเป็นมิจฉาทิฏฐิแล้วคือไม่เข้าใจในพระกรรมฐานเข้าใจหรือเปล่าเพราะไม่ว่าสายไหนสายไหนเมื่อประพฤติปฏิบัติลงไปเมื่อภาวนาลงไปเป็นสมถะแล้วมันจะไปรวมอยู่ที่เดียวกันเหมือนโยมกินอาหารเนี่ย จะกินของหวานก่อน มันไปรวมอยู่อีกกระเพาะหนึ่งหรือยังไง
ไม่
กินของคาวไปอยู่อีกกระเพาะหนึ่งหรือเปล่า อยู่กระเพาะเดียวกันหรือเปล่า
พอเดียวกัน
และไอ้คนที่เกิดมาจะเป็นฝรั่งเป็นชาวนั้นชาวนี้ ไปอยู่ในภพภูมิคนละภพภูมิกันหรือเปล่า
ไม่
พระเสวยกรรมเหมือนกันหมด ดังนั้นแล้วไม่ว่าจะสายไหนครูบาอาจารย์ไหน มาเป็นไปเพื่อทางหลุดพ้นทางเดียวกันถ้าแบ่งสายเมื่อไหร่อาจารย์นั้นก็เตรียมตัว ไว้เลย นะเจอกันในนรก เข้าใจหรือเปล่า